ทุกคนเรามากินอาหารแบบได้ศัพท์ภาษาจีนกันหน่อยดีกว่าเนาะ ซานเหวินหยู
อันนี้ค่ะคืออาหารเที่ยงของเรานะคะ มี เอ่อเนื้อหมูกับเนื้อไก่
กำลังสอนเสร็จนะคะ นักเรียนทำการบ้านอยู่จ้ะ
ฉากก็จะง่ายๆนะคะ มีไฟสองดวงนะคะ
我不会，我不会ช่วงนี้
นี่เป็นโควิดเปล่าเนี่ย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ คือเพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้คือแปดโมงเช้านะคะ นี่กำลังจัดการผ้าห่มเสร็จนะคะ จะขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปอาบน้ำอาบท่าค่ะ วันนี้นะคะหิมะตกเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะ ทุกคนคะ เห็นไหมเนี่ย วันนี้คือวันที่สิบห้าเดือน เอ่อ เดือนที่สี่นะคะ หิมะตกสวยมากเลยนะคะ เราต้องขึ้นไปด้านบนนะจ๊ะ ไปอาบน้ำอาบท่าจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นฟันล้างหน้าเสร็จแล้วค่ะ เราจะลงไปนะคะ ไปใช้สกินแคร์ค่ะ ก่อนที่จะใช้สกินแคร์นะคะ เราจะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งค่ะ นี่คือสกินแคร์ที่เราจะใช้ในทุกวันจ้ะ อันนี้คือน้ำค่ะ อันนี้เราไม่รู้คืออะไรค่ะ ก็คือทาน้ำไปแล้วก็ทาอันนี้ค่ะ อันนี้คือครีมตานะคะ ต่อไปอันนี้คือครีมทาหน้าจ้ะ อันนี้คือครีมกันแดดนะจ๊ะ สินค้าพวกนี้เป็นสินค้าของประเทศจีนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะคะ ปกติเราจะกิน นมกับโปรตีนค่ะ อันนี้คือแป้งที่ผสมโปรตีนกับนมไปแล้วนะคะ แล้วยังมีขนมปังด้วยค่ะ
ฮัลโหลทุกคน大家好ตอนนี้เราก็จะมา vlog กันอยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราจะมาหาข้าวกินกันเพราะว่าหิวมาก เราอยู่กับ คุณแม่อีกแล้ว เป็นไงกับคลิปคลิปอันก่อนที่ทุกคนตกใจหม้อหล่น แต่ว่าของ ทุกคนขำหน้าแม่มาก นี่ทุกคนจะบอกว่าอยากจะเตือนทุกคนมากเลยว่าตอนนี้ ถึงแม้ว่าในสถานการณ์ไวรัสแบบนี้มันเหมือนจะแบบกลับมาเป็นปกติแล้วแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามันยังอยู่กับเรานะพวกเชื้อไวรัสพวกนี้อันนี้เพชรอยากเตือนทุกคนมากเลยว่าเรามาอยู่ที่ที่คนเยอะๆแบบนี้อย่างในห้างอ่ะอย่าลืมใส่แมสกันตลอดเวลาด้วยนะคะไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยวางใจว่าอะไรดีขึ้นแล้วแล้วก็แบบ ลืมตัวอะไรแบบเนี้ยโอเคคุณแม่อยากกินอะไรจ๊ะ
อยากกินปิ้งปิ้งย่างย่าง
ได้งั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน
เออแต่เราต้องหาห้องน้ำก่อนล้างมือก่อนนะคะก่อน
ล้างมือก่อนกินข้าว
แล้วค่อยไปกินข้าว
ถูกต้องดีมากเลย
ค่ะ โอเคค่ะ
ทุกคนเรามากินอาหารแบบได้ศัพท์ภาษาจีนกันหน่อยดีกว่าเนาะ อันนี้นะคะโคโคล่าอย่างนี้เนาะภาษาจีนเขาก็จะเรียกว่าเขอเลอ เขอเลอมาจากภาษาอังกฤษเลยนะโคล่าอย่างเงี้ยเขอเลอ爽真爽เผ็ดค่ะ อ่า非常好吃อันนี้นะคะปลาแซลมอนภาษาจีนคือซานเหวินหยู ต่อกันเลยที่จูโร่เนื้อหมูนะคะ มีใครดูตอนดึกหรือเปล่าเพชรขอโทษนะแต่มันอ่า เนื้อไก่ควันขึ้นๆเลย
พอกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำงานค่ะ งานของเราก็คือเตรียมสอนทุกวันเลยนะคะ วันนี้เรามีสอนเป็นสามคลาสนะคะ ตอนเช้าก็จะสอนเป็น สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายคือบ่ายสองโมง ตอนเย็นคือหนึ่งทุ่มค่ะ เมื่อกี้เพิ่งไปสอนนักเรียนมานะคะ ลืมถ่ายค่ะ ตอนไปถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะคืออาหารเที่ยงของเรานะคะ มี เอ่อเนื้อหมูกับเนื้อไก่ แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ อันนี้คือน้ำซุปค่ะ
เพิ่งเลิกเรียนนะคะ เลิกสอนค่ะ ตรวจการบ้านอยู่ค่ะ
现在真饱呀ตอนนี้อิ่มมากค่ะทุกคน เรามาทานอาหารข้างนอกที่มีคนเยอะๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมเลยว่าจะต้องเว้นระยะห่างกับ คนแปลกหน้า <laughs> อย่างน้อยหนึ่งเมตรเนาะ make sure หน่อยว่าเออเราปลอดภัยเขาปลอดภัยนะคะ แม่อิ่มมากภาษาแต้จิ๋วพูดว่าอะไร
อย่าป้า ป้า ป้า ป้าเลย อย่าป้าเลย อิ่มมากเลยค่ะวันนี้ลูกสาวพามาเลี้ยง
กำลังสอนเสร็จนะคะ นักเรียนทำกันบ้านอยู่จ้ะ ตอนนี้คือสี่ทุ่มนะคะกำลังตรวจกันบ้านอยู่จ้ะ
เลิกเรียนแล้วนะคะกำลังส่งนักเรียนกลับบ้านค่ะ มาเช็คว่านักเรียนเข้าหอหรือเปล่า ชีวิตของครูนะคะหนึ่งวันจบแค่นี้ค่ะ จะไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็นอนแล้วค่ะ
我已经到家了ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ถึงบ้านด้วยสภาพหน้าที่แบบมันเยิ้มแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็หัวกระเซอะกระเซิงนะคะ เสื้อก็เริ่มหลุดลุ่ย <laughs> เดี๋ยวเพชรจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ我们来看看我拍视频的时候，就是拍油管视频的时候，我会做什么？我会准备哪些什么？เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเวลาเพชรถ่ายคลิป YouTube เนี่ยเพชรจะต้องเตรียมหรือว่าทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ energy มันยังล้นเหลืออยู่นะคะ จะได้แบบว่า เอ้ย ถ่ายคลิปได้สนุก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 นะคะทุกคน <laughs> เจอกันค่ะ ฮัลโหลทุกคนเห็นเพชรไหมคะ คือเพชรอะต้องการจะเปลี่ยนฉากข้างหลังมากเลยทุกคนเพราะเพชรรู้สึกว่าเพชรใช้มาหลายคลิปแล้วแต่ว่าไม่มีไอเดียในการแบบว่าเปลี่ยนฉากหลังเลย เป็นคนไม่มีหัวด้านนี้จริงๆอะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบมีไอเดียอะไรแบบว่าช่วย ดี เอ็ม มาบอกเพชรทีนะคะ คือเพชรต้องการมากเลยแต่หัวมันไม่ไปจริงๆ ทุกคนก็จะได้เห็นแต่อะไรแบบนี้เดิมๆฉากก็จะง่ายๆนะคะ มีไฟสองดวงนะคะ มาที่หน้าซึ่งก็แบบไม่มีความรู้เรื่องไฟเหมือนกันนะคะ ก็ ยิงมามั่วๆค่ะ ยังไงก็ได้ หน้ามันสว่าง แล้วก็มีกล้องมีไมค์นะคะ แล้วก็มี iPad อีกอันนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเพชรจะเอามาใช้แอบดูสคริปต์ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ในคลิปนี้นะคะ เพชรจะมาเล่าเรื่องของเพชรให้ทุกคนฟังค่ะอ่าคิดว่าคนที่แบบเรียนภาษาจีนใช่ไหมคะ คงอยากจะมีชื่อภาษาจีนเป็นของตัวเองใช่ไหมฮัลโหลนี่ทำอะไรอยู่
我กำลังเตรียมสอนเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ อ่ะ你เคยเรียนหรือปะ
เคยแต่คืนครูไปหมดแล้ว
ผมให้นี่ดูนะอันนี้คือ ดี เอ็น เอ replication เหรอ
นี่นี่ต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาของคนอื่นมาแก้ไขนี่ดูสิ
Oh my god ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมโทรมาแต่ละทีก็เตรียมสอนอยู่
อืม我เหนื่อย
หมอก็เหนื่อยเหมือนกัน เออ
我ป่วย我ป่วยช่วงนี้
นี่เป็นโควิดเปล่าเนี่ย
บ้า
<laughs>
เธอต่างหากเป็นโควิด
บ้า ฉันยังแข็งแรงดีมาก แต่ว่าถ้าใครนะคะ ป้องกันตัวเองสุดชีวิตแล้ว แต่ว่าสุดท้ายโชคร้ายติดโควิด จะย้ำเตือนว่าไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ ไม่ต้องแพนิค ตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ละอย่างไปให้ถูกต้องนะคะ ทำ Home Isolation หรือว่าไปกักตัวที่อื่นที่ใดนะคะ ย้ำเตือนกันไว้ นี่ก็照顾好自己ต้องดูตัวแลตัวเองดีๆนะ กินน้ำร้อนเยอะๆ
อืม
กินน้ำร้อนอย่ากินน้ำเย็น
อ่า
<laughs> โอเคหนีบอกไม่กวนหนีแล้ว ให้หนีเตรียมสอนต่อไป บอกลาคุณผู้ชมเร็ว
บ๊ายบายค่ะ ปวดเจ็บคอมากเลย
<laughs> โอเค ไม่ชวนไม่ชวนแหวนคุยละ